เรียนเชิญพี่แน่งน้อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานตนนวุฒิเดชาศิลป์ท่านรองดาวจยาวุฒิเดชาศิลป์ท่านวิทยากรและสมาชิกพร้อมมิตรทุกๆท่านค่ะ ชื่อแน่งน้อยไพบูลย์นะคะ มาจากจังหวัดตรังค่ะ ผู้ที่แนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทพร้อมมิตรโกลบอลก็คือพี่อุไรรัตนรังสี ก็ได้มาสัมผัสกับบริษัทพร้อมมิตรโกลบอลประมาณเกือบปีแล้วค่ะ ก็ประทับใจในตัวของท่านประธานทั้งสองทั้งท่านรองและท่านประธานนะคะ ก็จากการที่ได้ฟังเวลาท่านพูดทั้งสองท่านนะคะ มีความรู้สึกว่าท่านทั้งสองมีความมุ่งมั่น ที่จะให้สมาชิกของพร้อมมิตรทุกท่าน ประสบความสำเร็จในธุรกิจของท่านค่ะ และประทับใจในตัวท่านทั้งสองมาก ท่านเป็นกันเอง แล้วก็ มีอะไรก็จะแบ่งปัน และก็แนะนำให้ตลอดค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ทุกตัวของบริษัทพร้อมมิตรโกลบอลนะคะ ตัวเองจะทานทุกตัวเลยค่ะ และที่ทานตลอดไม่เคยหยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์ และไปไหนก็จะติดตามไปเหมือนเงาแล้วตอนนี้ก็จะมีอยู่3ตัวค่ะ ก็มีกาแฟพร้อม PM Coffee แล้วก็วากาเมะค่ะ ก็เหมือนที่ป้าน้อยบอกค่ะ วากาเมะก่อนจะออกจากบ้าน ถ้าไม่รีบเกินไปก็จะจงใส่ขวดน้ำค่ะ ก็จะทานแทนน้ำไปทั้งวันเลยเวลาออกเดินทางไปไหนหรือว่าไปข้างนอกค่ะ แต่ถ้ารีบก็จะทาน2แคปซูลก่อนออกจากบ้าน แล้วกลับมาก็จะทานก่อนนอนอีก2แคปซูล ก็ผลิตภัณฑ์ ทุกตัวก็จะทานหมดเลยค่ะ ประทับใจทุกตัวเลย แล้วก็ที่ประทับใจอีกอย่างก็คือแผนรับรายได้ แผนรับรายได้มี5ช่องทาง และถ้าเราทำได้ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดไว้ เราจะได้รับรายได้แน่นอน เดือนละ5ครั้ง ถ้าถึงเวลาที่บริษัท จ่าย รายรับ ถ้าเราทำได้ตามเงื่อนไข ตื่นขึ้นมาก็เปิดโทรศัพท์ดูได้เลยค่ะ ฟิงเข้าไปแล้วค่ะในโทรศัพท์ จะทำได้มากหรือน้อยก็อยู่ที่ตัวเรา แต่เราได้รับแน่นอนกับรายได้บริษัทจ่ายแน่นอน แล้วก็จ่ายเร็วมากด้วยค่ะ ประทับใจมากค่ะ ก็เลยตัดสินใจ ทำธุรกิจร่วมกับบริษัทพร้อมมิตรโกลบอลนะคะ และที่ประทับใจมากไปกว่านั้นค่ะ บริษัทพร้อมมิตรโกลบอลทำให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเข้าซูมหรือจัด OPP จะมีรางวัลให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาค่ะคอยได้ลุ้นกันตลอดเลย ก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาทำธุรกิจพร้อมมิตรกับ กับบริษัทพร้อมมิตรค่ะ ก็ประทับใจในทุกๆเรื่องที่บริษัทพร้อมมิตรมีให้นะคะ ก็ จะเปลี่ยนตัวเองเป็นเจ้าเกาะแล้วค่ะ จะเกาะติดบริษัทพร้อมมิตร จะเกาะติดผู้สำเร็จ แล้วก็จะเกาะติดห้องซูมค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะสำหรับที่ได้มาอยู่ในบริษัทพร้อมมิตรโกลบอลนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่แน่งน้อยไพบูลย์นะคะ